มะหมี่คลอดแล้ว แต่ลูกสาวฝาแฝดกับสามีหนุ่มมหาเศรษฐี ตั้งชื่อสุดไพเราะ หลังจากที่เพิ่งประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งครรภ์ไปครับ ในที่สุดนั้นก็ถึงวันที่มะหมี่ นภคปภานั้น ได้เป็นคุณแม่เต็มตัวแล้ว ครบกำหนดให้กำเนิดทายาทตัวน้อยๆครับออกมาเป็นที่เรียบร้อย เป็นลูกสาวฝาแฝดครับน่ารักน่าเอ็นดูเลยทีเดียว โดยมะหมี่นั้นครับได้โพสต์รูปพร้อมความน่ายินดีผ่านทางอินสตาแกรมเป็นรูปภาพพร้อมหน้าครอบครัวจากในห้องคลอด โดยมีนิโคไลครับสามีหนุ่มมหาเศรษฐีชาวบัลแกเรีย อยู่เคียงข้างแสนอบอุ่น พร้อมกับลูกสาวตัวน้อยๆทั้งสอง งานนี้ครับจมูกโด่งได้คุณพ่อมาแบบเต็มๆ ใช้แววสวยมาเลย ทางนี้มะหมี่นั้นครับได้เผยชื่อของลูกสาวฝาแฝดทั้งสองคนด้วย โดยคนแรกนั้นครับชื่อน้องอเซีย และคนที่สองนะครับชื่อน้องซินเตีย เป็นชื่อที่ไพเราะมากๆเลยทีเดียว ส่วนทางด้านเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการนั้น รวมทั้งผู้ที่ติดตาม ต่างก็พากันเข้าไปกดหัวใจให้แบบรัวๆครับ ทางนี้ super star dara ครับขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ